ครับขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็ กำลังจะสวดมนต์นะครับผม แต่ มี อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าวันนี้พี่สิทธิ์หรือไอสิทธิ์จะมาสวดมนต์ด้วยนะครับผมเราจะมาสอบถามโค้งสุดท้ายพอดีไม่ต้องตามหาครับพี่สิทธิ์ตามเราถึงบ้านครับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแนวทางเด็ดๆของทางช่องนะครับผมทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตอนนี้พี่สิทธิ์ก็กำลังแต่งขันห้านะครับแต่งขันห้าเพื่อกำลังจะสวดมนต์นะครับวันนี้เป็นวันพระนะครับ วันพระแล้วก็จะมาเปิดเผยโค้งสุดท้ายนะครับว่า ตัวเลขหรือมีเพิ่มเติมหรือว่าจะตัดตัวไหนบ้างหรือยังไงเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางของพี่สิทธิ์นะครับผม
ดีค่ะ
ครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บพี่สิทธิ์ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ อันมื้อนี้มา สวดมนต์บ่ค่ะวันพระ
นี่ว่าสิมาสวดมนต์บ้านโอปอ
อ๋อ
ก็สิมาจุดธูปให้เสี่ยงทายให้เพิ่นพร้อม
อ๋อได้ยินข่าวว่า
อืม
อั่น ได้บนสิมาบนพร้อมบ่ค่ะ
เมื่อได้มาบนไว้ว่าอั่นคันเลขเข้างวดนี้สิมาแก้แก้ให้สิเอาผลไม้เก้าอย่างมาถวาย
อ๋อ
อื
ค่ะ มาบนกับปู่กับย่าเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ
ม
อันบาดนี้โค้งสุดท้าย น้าสิทธิ์ฝันย้ำหรือว่ามีตัวเลขย้ำเป็นพิเศษบ่ค่ะ
มันก็มีแต่ฝันฝันว่าได้อั่น มาแบกเสา แบกเสาแล่นผ่าน้ำว่าซั่นว่าน้ำท่วมว่าซั่น
อืม
อืม
แล่นผ่าน้ำมันมีพญานาคสองสองสององค์ว่าซั่นยกคอขึ้นจั่งซี้ล่ะว่าซั่น
ป๊าดโธ่
ก็เลยแล่นผ่ากลางมามาว่าซั่น
อืม
อืม
เพิ่นก็เลยว่าขึ้นแหมขึ้นแหมว่าซั่นจักว่ามันอิหยังก็เลยโดดขึ้น
อืม
น้ำจั่งสิบ่ท่วมว่าซั่นว่าแบกเสาโดดขึ้นแหม
เออ เออๆ
พญานาคก็เหลียวนำเบิ่งซี้ล่ะว่าซั่น
เออๆๆ
อยู่หน้าบ้านโอปอนี่แหม
อืม
โอ้
จักองค์ค่ะ
สอง
อ๋อ
เขียวปึ๊ดเลย
อ๋อ อยู่หน้า อยู่หน้า อั่น บ้านโอปอนี่บ่ค่ะ
ครับ
โอ้ยมันสิบ่แม่นเลขที่บ้านซะบ่
โอ้ เพิ่นฝันเกี่ยวบ้านโอปอแล้ว เพิ่นก็เลยมา มา มาขอมาบนมาบาแม่นบ่ค่ะ
อืม
ครับ
โอ้ ก็ซะพอได้มาเนาะค่ะเนาะ
อืม อือฮึ
ก็สิถือโอกาสมาสวดมนต์เสริมดวงพร้อม
ก็เลยว่าสิมาสวดมนต์เสริมดวง
อืม
อ
พร้อมจุดธูปืเบิ่งพร้อม
มค่ะ
อ
อืม
จุดธูปืเสี่ยงทายเบิ่งพร้อม
ม
โอ้
โค้งสุดท้าย
อืม
ย้ำสุดท้าย เรามาลุ้นว่าเลขธูปกับเลขที่พ่อสิทธิ์ปล่อยมานี่
อัน
มันสิคือกันบ่เนาะ
ธูป อืมธูปที่สิจุดเด้อันอันไหนธูปอันไหนล่ะ โอ
อ๋อ นี่เด้เพิ่นเตรียมมาแต่บ้านเนาะ
้ธูปอันนี้บ่โอ้เตรียมมาแล้วเรียบร้อยเป็น
ธูปไอ้ไข่บ่ค่ะ
ธูป
ธูปไอ้ไข่
โอ
ธูป้ไอ้ไข่อ๋อ
อืมอืมเป็นธูปไอ้ไข่เนาะที่ว่าศักดิ์สิทธิ์คือธูปไอ้ไข่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
อ่า สิมาจุดมื้อนี้
อืม
อ่า เพื่อว่าสิเสี่ยงทายให้กับ เอฟ ซี แม่นบ่
ว่าสิมาเสี่ยงทายกับ
อืม
เอฟ ซีเบิ่ง
แต่ว่าความฝันหั้น ฝันว่า อั่น พญานาคยกหัวขึ้นนี่แล่นผ่ากลางพญานาคบ่
ครับ
เสา แบกเสาว่าติ
แบกเสาว่าน้ำท่วมว่าซั้นได้
อืม
อืม
แบกเสาแล่นมาว่าซั้น
อืม
อืม
พญานาคจักเศียร
บ่ เพิ่นก็ยกขึ้นจั่งซี้ซื่อมีอยู่เศียร
เออๆ มีตัว
เศียรเดียว
มีองค์ละเศียร
ครับ
อืม
แต่ว่าสี สีเขียวปึ๊ดเลย
โอ้โธ่
อืมสีเขียว
อืม สีเขียวปึ๊ดเลย
พญานาคสององค์
อืม แล้วก็แล่นผ่ากลางพญานาค
อืม
พญานาคเลยบอกขึ้นแม้ขึ้นแม้ว่าติ
ครับ ก็เลยขึ้นจักว่าขึ้นอิหยัง
อืม บ่ได้ บ่ได้ขึ้นพญานาคตั่ว
บ่ เป็น เป็นคือจั่งขอนนี่ล่ะดำดำแหม
โอ้
ก็เลยขึ้นว่าซั้น
โอ้ อืม
หน้าบ้านโอปอ
หน้าบ้านโอปอ
โอ้ สิ
อ๋
ทะเบียน
บ่หนึ่ง
อ
บ้านหยังเนาะค่ะโอปอ
หนึ่งสี่เก้าครับ
อ้าว เข้าพอดีตั่วนั้นน่ะพอดีตั่วอั่น
โอ้ เอาหนึ่งสี่
สเสาก็สี่เดะ
หืม อืม
<laughs> แม่นบ่ค่ะ
เออเสาก็สี่พญานาคกัน เอ้า พญานาค
เจ็ด
เจ็ดเด้ สององค์แล่นผ่ากลางสิ
เจ็ดสอง
สิบ่เจ็ดสี่เจ็ดซะบ่
เจ็ดสอง ฮะ
เจ็ดสี่เจ็ดซะบ่ เสาสี่แหม
จักแล้วเสาเป็นหยัง
แบกเสาแหมเนาะ
ตีบ่เป็นเด้อค่ะ
อืม
อืม
บาดนี้
เออ สิบ่เจ็ดสี่เจ็ดซะบ่น้อบาดนี้เนาะ
อืม
อืม
เลขมักของพ่อสิทธิ์มักพิเศษนี่ตัวใดค่ะ
มัก มักอยู่เดี๋ยวนี้มักสิบแปด
โอ้
มักสิบแปด
อืม
มักสิบ
โอ
อ๋อที่
แปด โอ้ย
ที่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 ไอ้รอบก่อนที่เขียนใส่แขนใช่ไหมครับ
้
อื
เจ็ดสี่แปด
ม
อืม
เจ็ดหนึ่งแปด
อืมๆ
อืม
อันนี้ก็มีเจ็ดคือกัน แต่บัดเสา เสานี่คันยาวยาวนี่ก็เป็นหนึ่งได้เดะเนาะ
อืม
เสามันยาวเดะ แต่ว่าคันตั้งไว้นี่สิเป็นเสาสิเป็นสี่เดะ อันนี้มันแบกแล่นแหม แบกแล่นผ่าน้ำแหม
อืมตีช่วยกันล่ะค่ะบาดนี้
เออตีช่วยกันเด้อ เอฟ ซี เด้อบาดนี้ครับ
ค่ะเพิ่นก็สิจุดธูปเสี่ยงทายให้ เอฟ ซี เด้อค่ะบาดนี้มาลุ้นเลขธูป
อือ เอา อั่น นั่นเด้ อั่น คือว่า อั่น ลอตเตอรี่เก้าใบไปขึ้นเงินแล้วบ่
อ๋อเพิ่น
อืม
ขึ้นไปแล้วครับ
ขึ้นไปแล้ว
ขึ้นไปแล้วซั่น้
โอ เอาไปใช้เบิดแล้วบ่เงิน
ค่ะเอาบาดนี้
อ่าถูกลอตเตอรี่ได้เก้าใบก็โชว์ให้เบิ่งแหน่
แต่งวดนี้เพิ่นดึงได้เลยค่ะ
อืม
เอาตอนเอาเอาเอามาด้วยไหมครับลอตเตอรี่
อยู่ในกระเป๋า
เออมาโชว์นะครับมาโชว์นะ
อืม
โอ้เอาสิบแปดเอาสี่หนึ่งก็มีสี่สองก็มีเพิ่นมักพิเศษคือความชอบส่วนตัวหนึ่งแปดเพิ่นดึงลอตเตอรี่ไปแล้วเนาะค่ะก็มีสี่หนึ่งมีสี่สองมีเท่านี้บ่ค่ะซุมนี้ตัวใดอ๋อค่ะ
เบิดแล้ว มันตัวเดียวกันเบิด
โอ้ สิบแปด
ค่ะ
หลายตั่วหนิ
สิบแปดเพิ่นมัก
แสดงว่ามักสิบแปดอีหลีอือ
มักพิเศษ
พิเศษของเพิ่นเนาะครับเนาะ
เอา คืออยู่เด้ค่ะสิบแปดนี่
อืม อือ เอา
มักพิเศษจวดจ้าดเลยบาทนี้ไผมักนำพ่อสิทธิ์ก็เอาไปเสี่ยงโชคเบิ่งเด้อค่ะหลักฐานชัดเจนดึงไว้แล้วค่ะบัดนี้เราจุดธูปนี่คือเราสิลุ้นเลขใส่กันเนาะว่ามันสิตัวใด
เอาลองเบิ่งบาดนี้
ว่ามันสิตรงกับที่เลขพ่อสิทธิ์มักบ่เนาะสิออกสิบแปดบ่
อย่าสิว่าเจ็ดสองเจ็ดเด้อ
อืม
ผู้ข้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดเด้อ
ตัวแรกก็เจ็ดแล้วนะครับเนาะ
อืม ตัวแรกก็เจ็ดแล้วเรียบร้อยนี่
อืม
ตรงกับความฝันพญานาค ถ้าพญานาคก็ตีเป็นเจ็ดมันป่ะครับ
พญานาค มีเจ็ดค่ะ
อืม
อืม
เอา เอารอลุ้นตัวที่สองต่อไปครับ ไปพร้อมๆกัน เบิ่งไปโอ้มันงามเลยเลขเจ็ดตัวนี้แหม
อืม
อืม
โอ้เออหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ดอกแม่นอยู่ดอกบ่ดำ
เออ
อืมเลขหนึ่งแล้วครับนี่
อ้าวคือ เด็ดหนึ่งมาแห้งบาดนี้
อืมหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งมาแฮงเด้อครับ
หาดึงลอตเตอรี่
เอาวัน
เอฟ ซีครับ
ไว้
นี้ไอสิทธิ์นะครับผมมาจุดธูป
เออ เออจุดธูปให้
มาจุด
ออกมาสองตัวเลยเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
ฝันว่าพญานาคแบกเสาพญานาคอยู่กลาง
ธูป โอ้เพิ่นมาย้ำความฝันเพิ่น
อืมเพิ่นมาย้ำความฝันอีกเทื่อหนึ่งอืมคันเป็นเจ็ดอีกอยู่ข้างล่างนี่ข้างล่างนี่เป็นเจ็ดอีกนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยคันเป็นสี่ก็โอ้ยคักเลยถ้าเป็น
อืม อันนี้ก็ได้ครบสามตัวแล้วนะครับผม เจ็ดสี่หนึ่งนะครับ อ้าวตรงกันกับเลขพ่อของน้องพีมนะครับผม ที่เอาที่ต้นมะขามใหญ่นะครับผม เจ็ดสี่หนึ่งนะครับผม เจ็ดสี่หนึ่ง อืม ตรงกันเป๊ะๆเลย อันนี้คือเลขธูปที่ไอ้สิทธิ์หรือพี่สิทธิ์ได้จุดเสี่ยงทายไว้นะครับผม เอาอันนี้ก็เป็นแนวทางของพี่สิทธิ์นะครับผม วันนี้พี่สิทธิ์ได้มาสวดมนต์ด้วยนะครับ แล้วก็มาเผยโค้งสุดท้ายนะครับ โค้งสุดท้าย แล้วก็ได้จุดธูปเสี่ยงทายนะครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแนวทางเด็ดๆของทางช่องนะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้ก็จะเตรียมตัวสวดมนต์นะครับ หลังจากเมื่อกี้ก็โค้งสุดท้ายจากพี่สิทธิ์นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ